มาในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของเอม ช่วงนี้นะคะ เอม หรือแฟนนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งนี้อาจจะอยู่ในภาวะที่ ล้มป่วยไม่สบายหรือเพิ่งหายจากไม่สบายไหมนะจ๊ะ อาจจะเป็นช่วงที่เครียดหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้นะคะ อยู่ในภาวะที่อาจจะ เครียดนะคะ เรื่อง เกี่ยวกับคนรักนะคะ อาจจะเป็นตัวของเอมเองนะคะ ที่อาจจะ คิดมากล้มป่วยหรือเพิ่งหายไม่สบายนะคะ หรืออาจจะมีแนวโน้มว่าอาจจะป่วยนะคะ ไพ่ดาบกับดาบชนกันในความรักของทั้งคู่ช่วงนี้เนี่ย เรียกว่าอารมณ์สวีทยังไม่มีเท่าไหร่นะจ๊ะ เป็นความรักที่ บอกตรงๆว่าไม่ใช่คนที่จะมาสวีทหรือว่าโรแมนติกนะ เป็นความรักที่ในลักษณะการดูแลซึ่งกันและกันมากกว่านะคะ เป็นคนแข็งๆทั้งคู่ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหนื่อยๆหน่อยนะคะ กับเรื่องของความสัมพันธ์นะ ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นจะเลิกกันนะ มันเป็นภาวะของคน เดี๋ยวช่วงนี้ดี ช่วงนี้ร้าย เดี๋ยวช่วงนี้รักกัน ช่วงนี้หวานกัน ช่วงนี้ตึงๆมึนๆกัน ทั้งในแง่ของคำพูดคำจาที่เอามาฟาดฟันกัน อาจจะทำให้เรารู้สึก เหนื่อยๆนะคะ แต่ถามว่า ทุกอย่างยังไปด้วยดีนะคะ แฟนก็ยังคงเป็นคนที่ยังคงรักคุณแล้วก็ support คุณนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณอยู่ในภาวะเรื่องของการได้งานใหม่ อาจจะโฟกัสไปเรื่องของงานนะคะ เรื่องของ มิตรภาพในที่ทำงานนะคะ แต่ถ้าในแง่ของมิตรภาพ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนมันยังคงไปด้วยกันดีนะคะ ใช้ สติปัญญาให้มากกว่าอารมณ์นะจ๊ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงาน แล้วก็เรื่องของความสุขในครอบครัว นะคะ ที่เอ็มถามว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมา อยู่ด้วยกันไหม หรือว่ามีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไหม มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นเร็วๆนี้นะคะ เพียงแต่ว่ามันตอนนี้เราอาจจะต้องเคลียร์เรื่องของงานก่อนนะ คือเรียกว่าอะไร เราโฟกัสไปที่เรื่องของงาน มันก็เลยแบบ ไอ้เรื่องความรักเนี่ย เรียกว่าอะไร ชีวิตเนี่ยมันจะ happy ไปทั้งหมดไม่ได้นะ มันต้องค่อยเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะ เออ แต่ถามว่ามีโอกาสได้อยู่ร่วมกันไหมมีนะคะ happy ขยับขยาย ได้ใช้ชีวิตอยู่คู่กันนะคะ <coughs> เนี่ย โอเคนะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจา เรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ให้มาก ระมัดระวังเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยๆมีโอกาสที่ได้ได้ใช้อยู่ด้วยกัน มีโอกาสที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ เออ ระมัดระวังนะ อันนี้พี่พูดถึงอนาคตนะ วางแผนความรักกันให้ดีนะ เออ อย่าใช้ชีวิตประมาท นะคะ โอกาสที่เรานะคะ จะใช้ชีวิตร่วมกันมันมี ต้องวางแผนให้ดีนะ เพราะอะไร มันไม่ใช่แค่เรามีสองคนแล้วนะ มันจะมีสามคนนะจ๊ะหนู ถึงต้องระวังนะ เนี่ย มันจะมีสามคน มันจะมีลักษณะที่เป็นเป็นครอบครัว โอเคแหละไพ่อะเผินๆมันก็บอกว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่ ถ้าในแง่ความไม่พร้อมของเราเนี่ยต้องระวัง นะคะ เรื่องของการวางแผนการมีบุตรนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังทำงานอยู่นะ เออ แต่ถ้ามีแนวความคิดที่จะเปลี่ยน อะไร แจ้งพี่มาอีกทีหนึ่ง